หายไปไหนมา ให้ไปซื้อของแค่เนี้ย นานเหลือเกิน วางของเลย
ครับ
แล้วรีบไปล้างจานเลยนะ ไปเลย
พ่อครับน้ำครับ
เฮ้ยไม่เอา เอาข้าว เอาข้าวมา เฮ้ย
วันๆงานการก็ไม่ทำ กินแน่นแต่เหล้าอ่ะ กลับมาจะมาพูดมากมาบ่นอีก ไม่ต้องกงต้องกินไปแล้วข้าวอ่ะ
โอ๊ยแม่ พ่อทำไมต้องทำแม่อย่างเงี้ย
เป็ดไปไหนลูกเป็ด เอ๊ะเขาดูอะไรกันวะ เป๊ป เป๊ป เป๊ปลูกเป๊ป